อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลย ขายรถไป สามแสน คันเนี่ยเจออะไรมาเยอะมาก รถคันนี้ครับโปรโมชั่นพิเศษสุดล่าสุดเลยครับ
Okay.
ซื้อรถแถมวิญญาณติดรถ นิสสันโนตครับ ป้ายแดงเนี่ยราคาป้ายแดงอยู่ที่ หกแสน บวกบวกปี สองพันสิบแปด หน้าร้านเนี่ยนะครับขายอยู่ประมาณ สามแสนห้าหมื่น สามแสนเจ็ดหมื่น รถสวยๆซื้อเข้าอยู่
Okay.
สามแสน บาท ดูสภาพเปิดไม่ได้อ่ะอ่ะเปิดได้แล้วมาเรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อย
Okay.
กลางคืนไม่กล้ารีวิว กระจกแตกมาถึงขนาดนี้นะครับ ไอสัตว์เลยเหี้ยกูขนลุกลูกค้าพูดตรงๆเลยถามว่าในรถมีผีไหมเอาตรงๆจากใจเลยนะแม่งมีแน่นอนลูกค้าคือรถเนี่ยขายไป
Okay.
สามแสน คันมีไหมมันมีแน่นอนรถชนรถคว่ำรถอะไรก็ตามมันมีแน่นอนกลางคืนผมไม่กล้าเข้าบริษัทผมบอกงี้อ่ะคันนี้ครับลูกค้าขายได้แล้วนะครับขอโทษทีผมก็นึกว่าขายไม่ได้แปลว่ามีคนซื้อผมเปิดราคามาห้าหกหมื่นแต่มีคนซื้อแสนหนึ่งหนึ่งแสนบาทไม่ว่าแถมวิญญาณในรถด้วยฉะนั้นหนึ่งแสนบาทเขาซ่อมอีกหนึ่งแสนบาทเท่ากับราคาเท่าไหร่ครับสองแสนใช่ไหมครับรถสวยๆซื้อสามแสนรถแบบนี้ซ่อมแล้วสองแสน
Okay.
ถ้าเขาเอาไปขายในราคาสามแสนเขากำไรแสนหนึ่งถูกไหมครับผมถือว่าโอเคนะผมถือว่าเขาไม่ได้ย้อมแมวถ้าเขาขายสองแสนห้าหรือสามแสนแต่ถ้าเขาไปขายสามแสนห้าถึงสี่แสนนั่นแหละรถย้อมแมว
Okay.
มีเงาในรถครับคุณเอ็ม
อ่ามึงไม่ต้องมาอะไรกูมากมายตอนนี้กลางวันอยู่กูมีเพื่อนเยอะกูไม่หันมองก็จบ